มันก็จบไปได้ด้วยดีอะเนาะ <laughs> มีสรุปนะ จากที่ดูนะ <laughs> จากที่ดูคือ คนโก้จ้างนักร้องมาร้องเพลงในงานวันเกิดแล้วเข้าห้องน้ำ เข้าไปขี้แหละ ขี้เสร็จไม่มีกระดาษทิชชู่ คนโก้ไปขี้นักร้องก็ไปขี้แล้วก็มีบุคคลที่สามเข้ามาก็มาขี้ แล้วก็ไม่มีกระดาษทิชชู่ก็ทะเลาะกันหากระดาษทิชชู่ ไปไปมามา ไม่มีกระดาษทิชชู่ รวบรัดรวบรัด ไม่มีกระดาษทิชชู่คนโก้ก็เลยใช้วิธี ไม่เช็ด ขี้ติดตูดออกมาจากห้องน้ำ แล้วก็มาว่านักร้อง จะไม่จ้างนักร้อง ก็ทะเลาะกันนักร้องไม่จ้างนักร้อง พอคนโก้ออกจากห้องน้ำปุ๊บ น้ำมาพอดี นักร้องกับ บุคคลที่สามได้ล้างตูดแต่คนโก้ไม่ได้ล้างตูด นั่นแหละ สรุป คร่าวๆเนาะ ประมาณนั้นว่าด้วยเรื่องขี้ล้วนๆ ก็ฮาอยู่ ตามนั้น
นักร้องมึงออกมากูจะไม่จ้างมึงกูจะไปเอาคนอื่น มาเล่นงานวันเกิดแทน
โอเค
ผมไม่ได้โกหกนะผมแค่จอกกระหลอก
กูบอก
อุ้ย
อะไรเนี่ย ไอ้พวกเจ้าของวันเกิดทำไมมันเป็นคนนิสัยแบบนี้
นั่นน่ะสิ
เฮ้ย เฮ้ย
ไม่หยัง
คุณน้องข้าง น้ำมาแล
เฮ้
้ว
ย โอ้ยน้ำมาแล้วเว้ย
โอ้ยไอ้พวกฉกกระโปกเอ้ย ไอ้ฉกกระโปกแถมดวงไม่ค่อยดีเลย โอ้โห
ไหนเช็คดูสิ ว่าน้ำไหลจริงๆหรือเปล่า
เดี๋ยว ไม่ใช่ครับคุณห้องข้างๆ
น้ำที่นี่ไม่สะอาดนะครับผมบอกเลยระวังไว้ด้วยฮะ
เอารู้ได้ไงครับ
มันเหม็นครับ
<laughs> อาจจะเป็นขี้คุณหรือเปล่าเนี่ย โอ้น้ำมาแล้ว น้ำมาแล้ว เป็นไงสุดยอด มาร้องเพลง
มือกับพี่โน่ด้วยครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับผมขอบคุณทุกท่านครับผ้ม
โอ ยขอบคุณมากครับพี่โน่ขอบคุณครับ โอ้ยโอ้ย โอ้ยเป็นผ้าคน ผ้าคนกราบข้างนอก โอ้ย โอ้ย
แล้ว โอ้อบอุ่นมากอบอุ่นมากขอบคุณมากครับผมขอบคุณ
โอ้ยขอบคุณมากๆพี่โน่ขอบคุณครับขอบคุณครับ
มากครับขอบคุณมากๆที่ให้เกียรติมาร่วมด้วยครับผมนะฮะ
โอ้โห
ดีใจครับที่พี่โน่มาในวันนี้นะฮะ
ขอบคุณครับผมนะฮะ
ก่อนอื่นก็ขอแสดงความยินดีก่อนกับหนังภาพยนตร์สัปเหร่อ
สัปเหร่อโอ้โห
สัปเหร่อครับผมนะครับ
ใช่ครับผม
ได้ยินข่าวว่าทะลุ50 ล้านแล้ว
ใช
ครับผมนะค่รับ
ครับผม
โอ้โหเสียงปรบมือเลยครับทุกคนครับ
ใครว่างๆนะครับผมอย่าลืมเข้าไปดูนะครับผมนะผมสัปเหร่อครับผมฉายแล้วทั่วประเทศไทยครับผมนะฮะ
โอ้แล้วก็ก่อนหน้านี้ก่อนที่จะสัปเหร่อนะฮะเซียนหลังใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
โอ้โหอันนี้ก็
ใช่ครับ
มาแรงเหมือนกันครับ โอ๊ยโอ๊ยไม่ไป
เป็นผู้ใดมาก
เซียนหลังถามพี่โน่แล้วยอดโอ้โหรวมๆแล้ว เยอะมากๆ
เซียนหลังประมาณ75ครับ
75 ล้าน
75 บาทครับผม มีคนซื้อตั๋วไปดูใบเดียวขอคืนด้วยก็เลยได้ครึ่งราคา ใช่ครับ
สุดยอดมากครับผม
ครับผมขอบคุณพี่โน่ครับหวังว่าจะได้ร่วมงานกันอีกนะครับพี่โน่ครับ
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับผมขอบคุณมากครับ
ถ้าเนื้อที่ว่างๆในการ เล่นหนังของไทยบ้านหรือของพี่โน่ก็อย่าลืมนุกปายนะฮะ
ยินดีเสมอครับ
เอาพวกเราไปเล่นด้วยนะครับ
เรื่องต่อไปเราเจอกันเลยดีกว่า
ครับเป็นผีบ้าผีบอเป็นอะไรก็ได้ครับ
ได้ครับผม
<laughs> เอาเสียงปรบมือกับพี่โน่ครับผม
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณ
ขอบคุณคร
ขอบคุณ
ครับขอบคุณครับ
ับ
ขอบคุณครับโอ้ย โอ้ย
ตามจริงผมก็อยากมอบมงให้พี่โน่เหมือนกัน ตั้งแต่เขาขึ้นบนเวทีมาเขากราบไม่รู้กี่รอบแล้วตอนนี้เนี่ย
ขอบคุณครับไว้เจอกันโอกาสหน้าครับ
ขอบคุณครับ
ครับผม
ผมขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับพี่โน่ เดี๋ยวที่ เมื่อกี้เพลงพี่โน่ใช่ไหมพี่โน่กับพี่นารา
ครับผม
จัดการให้ไปใช่ไหมดีหน่อย เพลงแนวนี้ค่ายเราก็มี
ครับ
เอา
เพลงอะไรครับ
อันนี้ไม่ใช่มุก เพลงหนึ่งของน้องแซกเพราะมาก
อ่า